สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ของช่องสมาคมชาแนล วันนี้ช่องสมาคมชาแนลนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทางช่องทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างที่ทางช่องประกาศรับซื้อวันนี้ ทางช่องก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลประกาศรับซื้อนะครับ วันนี้นะครับช่องสมาคมชาแนลนะครับ ก็จะมาพูดถึงเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลได้ทำคลิปไป เกี่ยวกับการประกาศรับซื้อว่ามีเหรียญอย่างไรบ้างซื้อจริงไหม แบบไหนอย่างไรนะครับ เหรียญที่ทางช่องรับซื้อนะครับ แบบไหนอย่างไร เพื่อนๆมีหรือไม่ บอกเลยว่าหายาก เป็นเหรียญผลิตน้อย และเป็นเหรียญแปลกนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง พระเศียรขวางนะครับ ทุกปีทุกพศ แล้วก็ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ ลักษณะพระเศียรตรง พระเศียรขวาง รับซื้อหมดนะครับลำดับที่สองนะครับ ไส้เลื่อน ไส้แตก error coin นะครับ ชนิด 10 บาท ชนิด 10 บาทนะครับ รับซื้อหมดนะครับลำดับที่สามนะครับ กาญจนาพระเศียรกลับ พระเศียรขวางนะครับ ทางช่องของเรารับซื้อนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม ถ้าเพื่อนๆมีส่งรูปมาประเมินราคานะครับ การส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ทางช่องของเราจะประเมิน ให้เพื่อนๆได้ ทันท่วงที จะตอบให้เพื่อนๆได้รับทราบโดยเร็ว ถ้าหากการประเมิน ราคาอาจจะไม่ ถูกใจหรือไม่พอใจกับ เพื่อนๆนะครับ ก็ เก็บไว้ก่อนก็ได้ นะครับไม่ต้องขาย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆพอที่จะ แบ่งปันหรือไม่เก็บ นะครับก็ ขายให้ทางช่องของเราก็ส่งมาประเมินราคานะครับได้เลย ทางช่องของเรายินดีรับซื้อนะครับ ลำดับที่4นะครับพศหายาก ชนิด10 บาทปี31ปี41นะครับพศหายากนะครับพศ40ขออภัยครับพศ33นะครับชนิด10 บาทเราไม่พูดถึงนะครับ มันหายากนะครับเนื่องจากว่าผลิตแค่100 เหรียญ นะครับ ลำดับที่5นะครับลำดับที่5ก็พศหายากเช่นกันปี46ชนิด5 บาทนะครับพศ40เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผลิตแค่ 1,000 เหรียญ นะครับมันก็หายาก นะครับ เพื่อนๆก็ไม่มีโอกาสที่จะหาเจอ นะครับก็เลยไม่ประกาศรับซื้อ ลำดับที่หายากนะครับที่อันดับที่1นะครับ ลำดับที่6นะครับพศหายากปี29ชนิด1 บาท นะครับ บล็อกนี้มี2แบบ มีเหรียญนี้มี2บล็อก บล็อกช่อฟ้าสั้นบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ ลำดับที่7พศหายากเช่นกันนะครับ ชนิด50 สตางค์นะครับปี30ปี34นะครับ ลำดับที่8นะครับลำดับสุดท้าย ปีพศ2542 44 51 52ชนิด25 สตางค์ นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับที่ทำคลิปมาทั้งหมด นะครับ ทำไปแล้วจำนวน เกือบ100คลิป นะครับ นำเสนอ ทั้งเหรียญทั้งคลิปประกาศรับซื้อทั้งคลิปแนะนำให้สะสม นะครับก็ ล้วนแล้ว แต่เป็นเหรียญที่หายากเหรียญพศผลิตน้อย นะครับ ดังนั้นนะครับก็ อยากจะฝากเพื่อนๆ ให้เข้าใจนะครับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลประกาศรับซื้อ นะครับ เป็นเหรียญที่หายากจริงๆนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย เป็นเหรียญที่แปลกนะครับเหรียญผลิตน้อยนะครับก็เพื่อนๆก็อาจจะเข้าใจแต่เหรียญแปลกเนี่ยนะครับเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเหรียญแปลกมันก็ผิดพลาดน้อยนะครับมันถึงหายาก ดังนั้นนะครับการรับซื้อ นะครับซื้อมาก็ขายไปนะครับถ้าซื้อ มาเก็บไว้นะครับ มันก็ ทุนก็จะจม ดังนั้น เพื่อนๆนะครับที่ ยังไม่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจไว้ พร้อมกันกับช่องสมาคมชาแนลนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากให้เพื่อนๆ นะครับ ติดตามช่องสมาคมชาแนล มีเหรียญอะไรยังไงที่ทางช่อง จะประกาศรับซื้อหรือทางช่องจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ก็ติดตามกัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากช่อง เครือข่าย ช่องธนพัฒน์ Channel ช่องรุ่งเรือง Channel 2513ทั้งสองช่องนี้ก็รับซื้อเหรียญเหมือนกันนะครับรับซื้อเหรียญแปลกรับซื้อเหรียญพศหายากรับซื้อเหรียญ error coin รับซื้อเหรียญเหมือนกันกับช่องสมาคมรับซื้อนี่แหละนะครับ ดังนั้นนะครับก็ ฝากให้เพื่อนๆติดตามช่องทั้งสองช่องนั้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ